สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันนะครับ เป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องของรถบรรทุกนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเป็นรถบรรทุกของนิสสันนะครับ เครื่อง PE แล้วก็นิสสัน PF นะครับ มันจะใช้กรองรุ่นเดียวกัน1คัน1เครื่องเนี่ยจะใช้ไส้กรอง2ตัวนะครับ เป็นไส้กรองกระดาษ ของยี่ห้อ Black Cup นะครับผม BC Black Cup อันนี้จะเป็นลูกเล็กนะครับ เครื่องนิสสัน PE ตั้งแต่ตัว280 แรงขึ้นมานะครับ จนถึง 330 พวกนี้จะใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกเล็ก แล้วก็มีโอลิงมีแหวนทองแดงมาให้นะครับ ในชุดเรียบร้อย ส่วนลูกใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้ ทางนิสสัน PE PF นะครับ PF ตั้งแต่ตัว 290 ไปจนถึง 390 แรงนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ เนี่ยฮะสองลูกนี้มันจะใช้เหมือนกัน ก็จะมีโอลิงมาให้นะครับ มีชุดโอลิงมีแหวนมาให้นะฮะ นี่ครับ สำหรับพวกตระกูลนิสสันนะครับ พวกนี้เป็นนิสสัน PE PF บ้านเราก็จะใช้กันเยอะนะครับ อยู่ใน UD อยู่ใน CW 430อยู่ใน UD 4ประมาณนี้นะครับ อยู่ในรถตระกูล UD 4นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในเพจของทางร้านนะครับ หรือจะเบอร์โทรหรือ ID Line ก็ 0867564161 ครับ ขอบคุณครับ